สวัสดีครับมาชมช่องช่างภคพลออโต้เซอร์วิสนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนเซนเซอร์ ABS นะฮะล้อหลังซ้ายขวานะครับดูหลังซ้ายไปก่อนแล้วกันครับ วิธีการถอดถอดยังไงนะครับ จะแนะนำทริคง่ายๆนะครับ แล้วก็ ถอดแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดมากไปดูเลยครับ อ่ะอันดับแรกเราก็ต้องถอดล้อก่อนนะครับ น็อตเบอร์สิบเจ็ดนะฮะบล็อกเบอร์สิบเจ็ด แล้วเราก็ถอดน็อตยึดเซนเซอร์นะฮะ เซนเซอร์ E เบอร์สิบนะฮะนี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเซนเซอร์ ส่วนน็อตยึดเซนเซอร์เนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้นะฮะ ตรงนมล้อดุมล้อนะครับ ไล่ตามสายไฟครับ ชุดนี้แล้วก็ถอด เบอร์สิบพลาสติกหมุดยึดต่างๆออกนะเพื่อเอาแผงกันโคลนออกนะครับ แล้วสายไฟมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ นะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งล็อกสายไฟนะฮะ ตัว ตำแหน่งนี้นี่เราก็ใช้ไขควงแบนนะฮะไปงัดตรงนี้นะฮะ งัดตรงนี้ฮะงัดตรงนี้ให้มันดันออกไปนะฮะ ดันออกไป พอดันออกไปแล้ว เราก็ดึงเซนเซอร์ออกมา ตำแหน่งหน้าตามอยู่ตรงนี้นะครับต้องเยอะแผงกันโคลนออกนะครับ หลักก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่คือหน้าตาเซนเซอร์ที่ชำรุดนะครับ ถ้าจับคอมพิวเตอร์แล้วโชว์เป็นสายไฟเซนเซอร์ ABS ก็ทำการเปลี่ยนได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องช่างภคพลออโต้เซอร์วิสครับจังหวัดสกลนครครับ